สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หญิงนะคะ ในช่วงแม่หญิงรีวิวค่ะ นี่ค่ะแม่หญิงมาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องปั๊มนมนะคะไร้สายเป็นของแบรนด์ momcozy นะคะ รุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น S12 ค่ะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงจะมา unbox กันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าแม่หญิงนะคะ ใช้มาสักพักแล้วเรารู้สึกประทับใจนะคะ ใช้งานง่ายมากสะดวกมากๆค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าในหนึ่งกล่องนะคะ เขาจะได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ด้านในนะคะ เปิดเข้ามาค่ะจะมีคู่มือนะคะของ S12 ให้ค่ะ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็จะมีสายเสื้อในให้นะคะ สามารถเอาไว้คล้องกับเสื้อในนะคะสำหรับที่แม่ๆปั๊มนมอยู่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ จะเป็นกรวยปั๊มนมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือไร้สายเลยค่ะ ตัวกรวยนะคะจะขนาด 24 นะคะ เขาก็จะมีตัวเครื่องมาให้ค่ะ นี่momcozy นี่นะคะ หน้าจอก็จะเป็นจอ LCD ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเอาไว้เสียบสายชาร์จ USB ค่ะ Type C ที่แม่หญิงได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็เปิดเข้ามาค่ะ ที่หญิงบอกว่าจะเป็นตัวกรวยนะคะ นี่ตัวกรวย นี่ค่ะแยกออกมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมาตรฐานเลยค่ะสำหรับแม่ๆนะคะ ก็คือเป็นกรวยขนาด 24 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวปากเป็ดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ประกอบง่ายมากๆนะคะ ชิ้นส่วนนะคะ เราประกอบแล้วก็ล้างง่ายมากๆนะคะ มีแค่นี้เลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็เอาตัวออกจากตัวเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวแม่หญิงนะคะ จะประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนประกอบก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ เอาตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราจะหันด้านนี้นะคะ ไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถใส่ตัวกรวยได้นะคะ เราต้องหันด้านนี้เปิดนะคะ นี่นะคะ แม่หญิงต้องบอกว่าตัวกรวยนะคะ เขารองรับนะคะ น้ำนมของเรานะคะ ได้ถึง 6 ออนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงนะคะจะทำการ เปิดตัวเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอ LCD นะคะ แล้วก็ของเครื่องนี้นะคะ เขาจะ เป็นระบบนะคะ จดจำด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หญิงปั๊มนมล่าสุดนะคะ ก็คือใช้แค่หมวด1นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ตัวบวกนะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เพิ่ม ถ้าลดนะคะก็ ลดลงมาได้ ต้องบอกว่าตัวเครื่องตัวนี้นะคะ จะความแรงอยู่ที่ 9 นะคะ นี่อยู่ในที่ระดับ 9 นะคะ นี่ แล้วก็ที่แม่ๆเห็นนะคะที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมดดูดแล้วก็กระตุ้นนะคะ แม่ๆนะคะสามารถปรับโหมดนะคะที่ปุ่ม M นะคะ ด้านขวามือนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็นรูปหยดน้ำนมค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมดดูดนมนะคะ ดูดน้ำนมของเรานะคะ นี่แม่ๆนะคะอาจจะใช้ตัวโหมดกระตุ้น รูปหัวใจนะคะ แล้วก็ดูดนะคะ 15 นาที แล้วก็สลับกับโหมดดูดนะคะ 15 นาที ตามความถนัดของแม่ๆเลยค่ะ อันนี้แม่หญิงแนะนำนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้น้ำนมของเรานะคะ ไหลดีขึ้น เพราะว่าเราต้องกระตุ้นน้ำนมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูใช้โหมดดูดกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะเขาป้องกันการนมไหลย้อนกลับด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่หญิงนะคะแอบปลื้ม เพราะว่าระหว่างที่แม่หญิงใช้นะคะ แม่หญิงอะเป็นคุณแม่ full time ก็คือต้องเลี้ยงน้องเอพิวแล้วก็ทำงานแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือแค่เราใส่เสื้อในให้นมนะคะ บาร์ปั๊มนม แล้วก็เป็นเครื่องปั๊มนมตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้สายเสื้อในนะคะ ที่ทางแบรนด์ให้มาหรือว่าเรานะคะซื้อเสื้อในนะคะของMamaBeyondก็ได้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือสามารถเกี่ยวได้เลยนะคะ กับเครื่องตัวนี้เขาก็จะอยู่แน่นนะคะ กับระดับระหว่างเต้านมของคุณแม่นะคะ แล้วก็หัวนมนะคะ ก็คือจะพอดีตรงนี้นะคะ เพราะว่ากล้วยของเขานะคะ ให้มาไซส์ขนาด 24 นะคะ พอดีกับนมแม่หญิงเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่ปั๊มนมไปนะคะแม่หญิงก็เปิดโหมดดูดนี่นะคะ แล้วก็เพิ่มลดนะคะ ตามความต้องการของแม่ๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าระหว่างที่แม่หญิงปั๊มนมก็อาจจะมีล้างจาน แล้วก็พาน้องเอพิวไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และต้องบอกว่าระหว่างที่น้องเอพิวหลับนะคะแม่หญิงก็แอบปั๊มนมไปด้วย แล้วก็ไม่มีแสงไฟรบกวนน้อง แล้วก็เสียงเงียบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะลองเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ามันเงียบมากจริงๆ นี่ ง่ายมากๆ ตี 2 ตี 5ตื่นมาปั๊มนมให้น้องก็คือ work มากตัวนี้
Wow!
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะปั๊มเสร็จ 30 นาทีนะคะ ตัวเครื่องนะคะก็จะดับไปเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า รอบนี้นะคะแม่หญิงปั๊มนมได้กี่ออน นี่ ได้เยอะมากๆเลยค่ะแม่ๆก็ประมาณ 5 ออนนิดๆนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงนะคะจะเอาไปเติมใส่ขวดนมให้น้องเอพิวทานกันนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงนะคะ จะนำนมของน้องเอพิวนะคะ ที่แม่หญิงปั๊มได้มาเติมใส่ขวดนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่แม่ๆนะคะ ถอดตัวเครื่องนะคะ กับกรวยนะคะออกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีช่องเล็กๆนะคะสำหรับเทนะคะออกมานะคะ นี่ง่ายมากๆเลยค่ะแม่ๆ นี่นะคะ ไม่หกอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าเราเทดีๆ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำนมที่ได้นะคะ ออกมาทุกหยดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่า จะไหลไม่หมดนะคะ นี่จนหยดสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็แม่หญิงบอก ง่ายๆเลยนะคะ เมื่อเราใช้กรวยเสร็จนะคะ ก็แยกชิ้นส่วนออกนะคะนำไปล้างนะคะ กับอุปกรณ์ของแม่ๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราสามารถเข้าเครื่องอบ UV ได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยค่ะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะคะแม่หญิงต้องบอกว่าตัวเครื่องของเขานะคะ ใช้งานนะคะได้ 2-4 ครั้งนะคะ หรือว่า 80 นาทีนั่นเอง ตัวนี้นะคะเลิศมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวนานมากค่ะแม่ๆแล้วก็ ตัวนี้นะคะเมื่อหลังจากที่เราใช้เสร็จนะคะ เราก็เสียบสายนะคะ Type C นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อกับ สาย USB นะคะ ได้เลยค่ะ ก็ถ้าแม่ๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ทางเพจมามาบียอนนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องของเขานะคะ รับประกันนะคะ 1 ปีเต็มเลยค่ะ แล้วก็แม่หญิงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอายะเรียวจังด้วยนะคะ ในช่วงแม่หญิงรีวิวนะคะหากแม่ๆมีความสนใจหรือว่าต้องการให้แม่หญิงรีวิวอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแม่หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ